เราอะเลิกกะเลิกกะหลายจังผู้ยัดแต่ลา เราเอาปูหมกปลาหรือว่าเราต้มมี เราเนาไหลกุ้ยเจียว
คันบ่ฮักก็บอกกันแต่ที่แรกผู้สิเข้ามาหลอกลวงกันหยัง
สิหลอกสิลวงหยัง
เจ้าหลอกลวงข่อยบ่าวแม็กเนี่ยเราหลอกลวงเด้อเว้านี่เบิ่งแล้วหน้าตรงๆโลด ข่อยให้เบิ่งโลดบ่าวแม็กบ่เจ้านำบ่ดีคือบ่เจ้าคิดเด้อสิบอกให้ ถ้าเราบ่หลอกลวงเราบ่เฮ็ดกับข่อยแนวนี้ดอก เมื่อก่อนน่ะข่อยอกหักมาข่อยยกเบียร์แต่สิเว้าบ่อายจนสองลัง ข่อยยกเลย ข่อยสิกินให้ตายมื้อนี้ว่ะเมา ว่าให้มันลืมทุกอย่างนะตื่นมายังคิดฮอดเขาคือเก่า
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。
มีคนฮักคนแพงเราก็มีเนาะ และส่วนหนึ่งที่ว่ามีคนที่ว่า
โดย
อ่า อาจจะบ่มักเรา อาจจะตำหนิคอมเมนต์ด่าอันนั้นอันนี้แม่นสาวพรคิดจั่งใด
ถามว่า คิดจั่งใดแบบว่าที่เขาเขาด่าเนาะเฮา คือเฮามาฮอดจุดจุดนี้แล้ว เขาสิด่าเฮาหรือเขาสิเว้าเฮาก็ได้ก็อย่ามีแต่ว่าเฮาขอบใจเด้อที่เขาให้แรงบันดาลใจที่เฮามาฮอดจุดนี้แล้วก็ คำคำดูถูกหรือว่าคำด่าเขาเฮ็ดให้เฮามาดันมาฮอด จุดนี้เลย
อ๋อ ก็
บ่ได้บ่ได้เครียดบ่ได้ร้ายหยังเขาเลย
สวัสดี สวัสดีสาวพร
สบายดี
สวัสดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็อาจจะ
ทุกคน
แปลกๆหน่อยหนึ่ง <laughs> เพราะว่าเรามานั่งกันแบบนี้โต๊ะมีทางนี้แต่เราบ่ได้ใช้เนาะ มื้อนี้พิเศษที่สุดว่าเราได้มาสัมภาษณ์สาวพรเนาะ
โดย
หลายคนก็จะรู้ในนามสาวพรเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอถามว่าที่ไปที่มาสาวพรเป็นคนบ้านใดเมืองใด
เป็นคนบ้านนาจานเมืองอาดสะพังทอง แขวงสะหวันนะเขต
บ้านนาจาน อยู่อยู่สะหวันนะเขตเนาะ
โดย
อ๋อ
โดย
ขอถามแหน่ปีนี้ได้จักปีละอายุประมาณ
ได้ยี่สิบหกปี
ยี่สิบหกเนาะ ยี่สิบหก
โดย
อ๋อ ส่ำๆกัน ส่ำๆเดียว ก็เราขอเอิ้น
โดย
ขอเอิ้นเลาว่าในนามสาวพร เพราะว่าหลายคนก็จะจื่อในแบบนั้นเนาะ
โดย
อ่า แล้วบ่าวแม็กบ่ได้มานำบ่มื้อนี้
บ่ บ่ได้มาให้เลาเฮ็ดเวียกอยู่ห้อง
<laughs> บ่ บ่แม่นบ่ให้เลามาบ่
โดย
หรือว่า หรือว่าเลาบ่มา
บ่ให้เลาเฮ็ดเวียกอยู่ห้อง เพราะว่าจะมีอั่นเวียกอยู่ห้องแหน่
อ๋อ มีเวียกอยู่ห้อง
โดย แม่นแหละ
ต่างคนต่างเฮ็ดเวียกเลยบ่ได้มานำ
โดย
ອໍ ໂດຍ
ต่างคนต่างเฮ็ดเวียก
ໆ ຂ້ອຍເຫັນເພຈສາວພອນກໍຖ້າວ່າຂ້ອຍຈື່ບໍ່ຜິດແມ່ນເພງອ່າ ກອດກົກເປົ້າເນາະ
ໂດຍ
ແຕ່ວ່າຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ລະອຽດວ່າຄົນຮູ້ຈັກສາວພອນນະແມ່ນຍ້ອນຜົນງານຫຍັງ ຫຼືວ່າຍ້ອນຫຍັງຄົນຮູ້ຈັກ ເລີ່ມ ຮູ້ຈັກ
ก็ คนรู้จักก็ในครั้งแรกที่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 เราเฮ็ดคลิปความรัก
ຄລິບຄວາມຮັກ
โดยแม่นแหละ คลิปความรักออกมาเลย ก็คือเฮ็ดคลิปมีมีมื้อหนึ่งแหละเราเราเฮ็ดเฮ็ดคลิปลงไปแหละก็มีมีผู้หนึ่งแหละเขาโทรมาแล้วก็เลยว่า
ອໍ
อั่นขอคลิปไปลงแหน่ประมาณนี้
ອໍ ເຂົາ เห็น เขาเอาคลิป ขอคลิปเราไปลง
โดยแม่นแหละ
คลิป คลิปแม่นคลิปอกหักหวะ คลิปหยัง คลิปเรื่องความรัก
โดยแม่นแหละ คลิปอกหักแบบมีแบบว่าผิดหวังอิหยังแบบนี้หั้นนะ
อ๋อ
คลิปเรื่องความรักโดย
เป็น story เป็นเรื่องราวอะไรนึง แล้วเขาเขาขอไปลง
โดยโดย โดยแม่น
แล้วหลังจากนั้นแล้วมีคนมารู้จักเราอะ ติดตามเรา
โดย หลังจากนั้นน่ะมีคนมารู้จัก
ติดตาม
เราแล้วมาติดตามเรา แล้วหลังจากนั้นก็มี อั่น ต่อมาก็คือมีเพลงนางกอดกกเป้านี่แหละ โดย
ແລ້ວສະແດງວ່າເພງ ອ່າ ຫຍັງເກາະ ນອນກອດກົກເປົ້າ ຫຼືວ່າ
นางกอดกกเป้า
ອໍ ນ້ອງກອດກົກເປົ້າ ແມ່ນແຕ່ງເອງຫວາ ຫຼືຈັ່ງ
โดยแต่งเอง
ໂອ້ ເກັ່ງເນາະ ແຕ່ງເອງແລ້ວມີຄົນໄປເຮັດດົນຕີໃຫ້ຫວາ
โดยมีมี อั่น มีคนไปเฮ็ดดนตรีก็คือเขาเอาดึงเอาในเฟซเราไปเฮ็ดดนตรีเลย
ອໍ
เพราะว่าเราเป็นคน อั่น มื้อนั้นเราเราแต่งลงมื้อเดียวเลยแบบมีมีมีหลายคนนั่นให้เราร้องเพลง อั่น นางกอดสาวเถียงเราเลยร้องบ่ได้
อ๋อ
เราเลยแต่งเพลงนางกอดกกเป้าลง
อ๋อ มีคนอยากให้เราร้อง อั่น นางกอดสาวเถียง แต่ว่าร้องบ่ได้
โดย
เลยว่าแต่งเองเลยเป็นนางกอดกกเป้า
โดย
นอนกอดกกเป้าหั้น
โดย โดย
เออ แต่ว่าเราร้องสดแม่นบ่ เราบ่ได้เฮ็ดดนตรีแล้วเขาเอาโหลดเอาไปเฮ็ดดนตรีใส่ให้เราแม่นบ่อ๋อ
โดยร้องสด โดย แม่น
แล้วก็เริ่มมีคนรู้จักขึ้นมาตื่ม
โดยมีคนรู้จักขึ้นมาเต็ม
อ๋อโอเค นั่นคือที่ที่ไปที่มาเนาะ นอนกอดกกเป้า ก็ได้ฟังอยู่แต่ว่าบ่รู้ที่ไปที่มา
โดย
หลายคนก็สิรู้แหล้วบัดนี้
<laughs>
มีคำถามหนึ่งเนาะ แม่นเพราะว่าตอนนี้เอิ้นเลยว่าสาวพรเสียชีวิตคู่แล้วแต่งงานแล้วเนาะเลยอยากถามย้อนไปว่าสาวพรกับบ่าวแม็กเนี่ยรู้จักกัน
โดย
อ่า ญ้อนหยัง ไผไผมาเจอกันก่อน ไผไผลมกันก่อน
อ๋อ โดย
ญ้อนหยังซะก่อน <laughs> เอออยากรู้
โดย อันนี้ก็สิตอบเนาะ
โดย
อันนี้ก็คือ Facebook เพราะว่ารู้จักทาง Facebook
อ่า
เมื่อก่อนสาวพรก็ขึ้นมาเฮ็ดเวียกอยู่เวียงและเพิ่นโทรหาสาวพรทางทางเบอร์แต่สาวพรก็บ่มีเวลารับก็คือทีมงานสาวพรรับ
อ่า
เพราะว่าสาวพรสาวพรได้เฮ็ดเวียกหั้นนะก็เลยบ่มีเวลารับแหละสาวพรกลับลงไปแล้วช่วงนั้นหั้นมี
อ่า
TikTok สาวพรนั่น ຖືກຖືກອອກນອກລະບົບ TikTok ที่คนติดตาม สองแสนน่ะออกนอกระบบเลยลาวน่ะโทรมาทาง Facebook เลยแบบขออาสา ขออาสามาอันสิสิกู้คืน TikTok ให้ประมาณนี้แหละ
อ่า ก็
ก็มาหาสาวพรอยู่บ้านเลย
เลยเริ่มรู้จักกันเนาะเนี่ย
โดยโดย
เราเริ่มจีบเลยว่ะตอนนั้นหรือว่า
โดยโดยแม่นแหละ
อ๋อได้เบอร์ทำอีแม่นได้เบอร์ก่อนติดต่อเบอร์แล้วบ่ได้รับ
โดยแม่นแหละ โดย
หลังจากนั้น Facebook สาวพรมีปัญหาบ่ TikTok บ่ TikTok เนาะ
โดย TikTok มีปัญหา
เราเริ่มมาช่วยเบิ่งให้แล้วเริ่มรู้จักกันเนาะอ๋อหลังจากนั้นก็เริ่มคบหากัน
โดย โดยแม่น โดย
อ่าบัดนี้เราจะมาถามเรื่องหลังจากที่เราแต่งงานไปแล้วเนาะเออหลายคนก็จะเห็นแล้วแหละเราที่ว่าเพิ่นลง
<laughs> โดยโดย โดย
แต่งงานไปอาจจะได้ได้ฮอดสามเดือนแล้วบ่เนาะสองสามเดือนเนาะสองเดือน
ยังยังบ่ฮอด
ยัง ยังเนาะเดือนปลายเดือนหนึ่ง
โดย
โอเคหลังจากที่แต่งงานไปแล้วอยากรู้ว่าชีวิตก่อนแต่งงานกับหลังแต่งงานอันบ่าวแม็กกับสาวพรนี่ฮักกันหลายขึ้นบ่หรือว่ามีหยังแตกต่างบ่ก่อนจะแต่งกับหลังแต่งเนี่ย
ก็ถามว่ารักกันหลายขึ้นบ่ก็ก็ก็รักกันหลายขึ้น แต่ว่า
ก็ก็
มันก็มีแบบ
เนาะคู่ชีวิตเนาะอ่า
โดยคู่ชีวิตมันก็อยู่ไปเราก็มีมีมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆก็เออคู่ชีวิตเราก็เอออันแนวแนวที่อภัยกันได้ก็อภัยกันได้ประมาณนี้
อ่า มี อ๋อ ก็คู่ชีวิตก็อาจจะมีกระทบกระทั่งผิดกันเถียงกันแหน่เนาะเออแล้วแล้ววันนี้แหละคำถาม
โดย โดยแม่น โดย
ที่ <laughs> อยากถามต่อเขาเจ้าอยากรู้ว่าที่ว่าเห็นออกไลฟ์สดเห็นอิหยังเห็นคลิปออกเนาะแม่นมักผิดกันแม่นผิดกันแท้บ่หรือว่าจั่งใด
โดย โดย ถามว่าผิดกันแท้บ่ก็มีแบบบ่บ่ได้ผิดกันแท้
อืมมีมีนั่นแหน่แล้วก็มีหยอกกันแหน่บ่
โดยแบบ โดย โดย โดย
บางเทื่อก็หยอกบางเทื่อก็ผิดกันแท้ประมาณนี้ถือว่าก็บางครั้งบางคราวก็เป็นการหยอกกัน
โดย โดย
ผัวเมียเนาะมันก็อาจจะมีผิดมีถูกกัน
โดยแม่นแหละ
ก็แสดงว่ามีผิดแหน่หั้นแหละเนาะมีถูกแหน่
โดย
อ่าหยอกกันแหน่
โดย
โอเคคิดว่าเราเนี่ยถูกใจบ่าวแม็กจุดใดนิสัยเลาบ่หรือว่าคำปากคำเว้าหรือการอยู่การนุ่งถือเลาบ่หรือจั่งใด
ก็ถามว่าถูกใจบ่มีมีมีเลาเข้ามาก็ก็โอเคอยู่ว่าแบบเลาเลาก็ช่วยช่วยช่วยหลายอย่างแหละ
อ่า
คือบ่ว่าสิเป็นเรื่อง Facebook เลาก็ช่วย
อ่า
ช่วยกันช่วยหลายอย่าง
ถือว่า
ประมาณนี้แหละ
ถือว่าเขามาก็ช่วยเวียกช่วยงาน
โดยช่วยเวียก
บ่ว่าจะเป็นดูแล Facebook ช่วยรับเวียกรับงานไลฟ์สดบ่นี่ก็ถือว่าเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างที่เราขาดไปได้
โดย โดย โดยแม่นแหละ
อ่าหลังจากที่ว่าเรามีเริ่มมีคนติดตามหลายขึ้นเนาะตอนนี้มีคนติดตามประมาณสี่แสนกว่าเนาะ
โดย
สี่แสนกว่าคนติดตามใน Facebook ของสาวพร
โดย
เลยอยากถามสาวพรว่าอ่ารู้สึกแนวใดที่ว่ามีคนมาติดตามเราหลายปานนี้อะ
ກະຮູ້ສຶກດີໃຈ ແລະກະແບບຮູ້ສຶກພູມໃຈວ່າຕົວເອງ ອັນເຈົ້າຂອງເຮັດໃຫ້ຫຼາຍໆຜູ້ຫຼາຍໆຄົນມີຄວາມສຸກ ແລະກະແມ່ນວ່າຊິຄຽດເລື່ອງວຽກເລື່ອງງານ ກະມາເບິ່ງເຮົາ ເຂົາກໍມີຄວາມສຸກ ເຮົາກໍ ດີໃຈ ເຮົາເຫັນເຂົາມີຄວາມສຸກ ເຮົາກໍມີຄວາມສຸກ ເຮົາເຫັນ ເຂົາມີຄວາມທຸກ ເຮົາກໍມີຄວາມທຸກ
ອ່າ ອ່າ ອໍ
ເຮົາດີໃຈທີ່ແບບຫຼາຍ ຄົນ ທີ່
ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້ເປັນສ່ວນໜຶ່ງໃນນັ້ນ ທີ່ວ່າ ເຮັດໃຫ້ เอฟ
ໂດຍ ແມ່ນລະ
ซี ເຮັດໃຫ້ຫຼາຍຄົນມີຄວາມສຸກ
ໂດຍ
ໂດຍ ແລ້ວປ່ຽນແປງໄປຈັ່ງໃດ ຫຼັງຈາກທີ່ແບບແຕ່ກີ້ບໍ່ມີຄົນຕິດຕາມກັບຕອນນີ້ມີຄົນຕິດຕາມ ມີ เอฟ ซี ຫຼາຍຂຶ້ນປານນີ້ ຊີວິດເຮົາປ່ຽນແປງແນວໃດ
ກະປ່ຽນແປງ ປ່ຽນແປງຫຼາຍໆຢ່າງ
ໂດຍ
ປ່ຽນແປງໃນ
ເຊັ່ນວ່າ
ໃນການດູ ໃນການທີ່ຮັບຜິດຊອບຫຼາຍຢ່າງ
ອ່າ ມີວຽກມີງານເຂົ້າ
ໂດຍ ມີວຽກມີງານເຂົ້າ ແລ້ວກໍມີຄ່າໃຊ້ຈ່າຍ ກໍຮັບຜິດຊອບຫຼາຍຢ່າງຢູ່
ອ່າແລ້ວ ອ່າ ທີ່ວ່າເຮັດ ໃຫ້ເຮົາປ່ຽນແປງເປັນຄົນໃໝ່ ທີ່ວ່າມີຄວາມ ຮັບຜິດຊອບຫຼາຍຂຶ້ນ ແລ້ວ ກໍມີວຽກມີງານຈ້າງເຮົາ ກໍເຮົາກໍເລີ່ມໄດ້ວາງແຜນຊີວິດຫຼາຍຂຶ້ນແມ່ນບໍ່
ໂດຍ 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 ໂດຍ
ອໍ ຖືວ່າເຮັດໃຫ້ເຮົາມີລາຍໄດ້ນຳເນາະ
ໄດ້ຟັງ ໂດຍ ແມ່ນ
ກໍກໍ ມີຄົນຮູ້ຈັກຮັກແພງນຳ
ໂດຍ
ອືມ
ຄົນຫຼາຍໆຄົນທີ່ຮັກແພງເຮົາ ເຮົາກໍຂອບໃຈຫຼາຍໆຄົນ ຂອບໃຈທີ່ເພິ່ນ ເພິ່ນໄດ້ໃຫ້ເຮົາມີຮອດມື້ນີ້
ຂອບໃຈ เอฟ
ໂດຍ
ซี ທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມເນາະ
ໂດຍ
ກໍຍ້ອນວ່າມີ เอฟ ซี ເຮົາຈຶ່ງມີວຽກມີງານເຂົ້າແມ່ນບໍ່
ໂດຍ ກໍຍ້ອນວ່າມີ เอฟ ซี ເຮົາຈັ່ງໄດ້ມີຮອດມື້ນີ້
ມີຄົນຮັກຄົນແພງເຮົາກໍມີເນາະ ແລະສ່ວນ ໜຶ່ງທີ່ວ່າມີຄົນທີ່ວ່າ ອ່າ ອາດຈະບໍ່ມັກເຮົາ ອາດຈະຕຳໜິຄອມເມັນດ່ານັ້ນອັນນີ້ ແມ່ນສາວພອນຄິດຈັ່ງໃດ
ໂດຍ ຖາມວ່າຄິດຈັ່ງໃດແບບວ່າທີ່ເຂົາ ເຂົາດ່າເນາະ ເຮົາ ຄືເຮົາມາຮອດຈຸດໆນີ້ແລ້ວ ເຂົາຊິດ່າເຮົາ ຫຼືເຂົາຊິເວົ້າເຮົາກໍໄດ້ ກໍຢ່າ ມີແຕ່ວ່າເຮົາຂອບໃຈເດີ້ທີ່ເຂົາໃຫ້ແຮງບັນດານໃຈທີ່ເຮົາມາຮອດຈຸດນີ້ ແລ້ວກໍຄຳ ຄຳດູຖູກ ຫຼືວ່າຄຳດ່າເຂົາເຮັດໃຫ້ເຮົາມາດັນມາຮອດຈຸດນີ້ເລີຍ
ອໍ ກໍ
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ຄຽດ ບໍ່ໄດ້ຮ້າຍຫຍັງເຂົາເລີຍ ໂດຍ
ອືມ ເປັນຄວາມຄິດທີ່ດີເນາະແມ່ ຖືວ່າເຂົາ ຈະຄອມເມັນດ່າ ເຂົາຈະສັ່ງເຮົາຈັ່ງໃດກໍຢ່າ ແຕ່ວ່າ ຂອບໃຈເຂົາເຈົ້າໄວ້ກ່ອນເນາະ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ເພາະວ່າເຮັດໃຫ້ເຮົາມີແຮງຜັກດັນຕໍ່ສູ້ຂຶ້ນມາຈົນຮອດມື້ນີ້ແມ່ນບໍ່
ໂດຍ ແມ່ນ
ໂອ້ ຖືວ່າເປັນຄວາມຄິດທີ່ແບບສຸດຍອດເນາະ ທີ່ວ່າ
ໂດຍ
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ກຽດໄດ້ຊັງເຂົາເຈົ້າ
ບໍ່ ບໍ່ ໄດ້ກຽດເລີຍ
ແຕ່ວ່າ ແຕ່ວ່າຂອບໃຈເຂົາເຈົ້າ
ໂດຍ
ອືມ ແລ້ວມີ ມີຈັກເທື່ອບໍ່ທີ່ແບບຄຳເວົ້າດ່າແຮງໆອະ ແລ້ວເຮົາຮູ້ສຶກນ້ອຍໃຈຫຼືຄຽດອະ ມີບໍ່ ມີບໍ່ ຫຼືວ່າບໍ່ມີເລີຍ
ບໍ່ ເຮົາຈະບໍ່ເອົາ ເຮົາຈະບໍ່ເອົາຈຸດນັ້ນມາ ອັນ ມາ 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 ມາເຮັດໃຫ້ເຮົາຄຽດເລີຍ
ບໍ່ຄິດ
ເຮົາຈະປ່ອຍວາງໄປເລີຍວ່າ ມີ ມີເທື່ອໜຶ່ງກະທໍ້ ແບບທໍ້ ບໍ່ ບໍ່ແມ່ນທໍ້ແບບທີ່ເຂົາດ່າ ແຕ່ວ່າທໍ້ແບບມັນເມື່ອຍຫັ້ນນະ ກໍເລີຍວ່າທໍ້ ແລ້ວແບບເອົາທີ່ ທີ່ຈຸດໆທີ່ເຂົາຄອມເມັນດ່າ ຫຼືເຂົາຄອມເມັນເວົ້ານະ ມາ ມາເປັນແຮງບັນດານໃຈວ່າ ສັກວັນໜຶ່ງເຮົາຈະໄປຮອດຈຸດໆນັ້ນ
แต่ว่าเราบ่เคยเครียดเคยหยังเลยน้อยใจเลย
โดยบ่เคยเครียดบ่เคยน้อยใจให้เขาเลย โดย
อ่านี่ก็ล่มล่มกันมาเลยถือว่าก็คัดๆมาประมาณสิบคำถามเนาะเดี๋ยวจะถาม
โดย
<laughs> ทีมงานก่อนอยากถามมันเลยสาวพรเต็มบ่
อืม
มีคำถามเลยบ่อยากถามเลยบ่อยากฮู้อ่ะ
มีบ่มีบ่อนาคตเขาจะมีอั่นผลงานไหนบ่อ่าแบบผลงาน
อ่า อนาคต
โดย
ครับ
เกมเกมมีผลงานหยังออกบ่
อนาคตก็สิมีผลงาน มีมีหนัง
หนังบ่
โดย
หนัง
หนัง เอ็ม อันละครเรื่องสั้นฮักที่กกเป้า เลือกคนใดแต่ก็เจ็บ
อ๋อ โอ้ผู้ใดเป็นนางเอกก่อนผู้ใดนางเอกแม่นสาวพรเองบ่
โดยสาวพรนี่
แล้วพระเอกเด้บ่แม็กเหรอ
พระเอกก็จะมีอันการเปลี่ยนที่แบบบ่แม่นบ่แม่น
อ่าเปลี่ยนมา มีแบบโต๊ะสำรองเลยบ่
<laughs> มี
พอเป็น
ต้องอยากเข้าให้ได้
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากเข้า
โดย
เดี๋ยวค่าค่าโต๊ะเบาได้สิจ้างรถเมล์ไปหา <laughs> จะเข้ากองนำ
เออโดย
เนาะเป็น
พอพอได้บอถ้าว่าเป็นพระเอกไอ้อะไรเป็นพระเอกนั้นได้
พอพอคือบ่
ผมห่างพอคือว่า
ได้ สิเป็นหยัง
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วโอกาสมาแล้ว
<laughs> พอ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 คืออยู่บ่แต่ว่าเขาคือสิเลือกไปแล้ว <laughs> เป็นผลงานเป็นเรื่องสั้น
โดยเป็นเรื่องสั้น
ก็แสดงว่าแสดงจากจุดที่ว่าเพลงที่เฮาเขาจะรู้จักมาแม่นนางกอดกกเป่าอะนอนกอดกกเป่าอันเนาะก็เป็นเอามาเป็นหนังสั้นอ่าแล้วนอกจากหนังแล้วมีหยังแหน่
โดย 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 นอกจากหนังก็มีมีเพลงคือเพลงชาวนาคนจนก็คือแบบมา
เพลง อ๋อ
มาขอบใจแบบหลายๆคนที่เฮ็ดให้เรามีฮอดมื้อนี้
อ๋อเป็นเพลงแบบเราจากความรู้สึกเราแบบขอบใจ
โดย
เอฟ ซี บ่
โดย
อืมมีทั้ง
เป็นเพลงเล่าความรู้สึก
มีเรื่องสั้นมีเพลง
โดย
อาจจะมีบางคลิปที่ว่าเขาเจ้าแคปไปบ่เลยเนาะเห็น
โดย
เห็นสาวพรที่ว่ามีผิดเถียงกับบ่าวแม็กบ่หรือว่าเรามีน้ำตามีไห้หั้นนะอันอันนั้นคือแบบคือมันหลุดหลายคลิปอะนะไห้มันไห้แท้บ่เสียใจแท้บ่
โดย <laughs>
อกหักบ่หรือจั่งใด
บ่ บ่ได้อกหัก แต่ว่ามามาคิดแบบ
อา
มาคิดแตกต่างว่าการการตั้งแต่ที่แต่งงานมาแบบนี้หั้นนะแบบว่า มันก็เออมีคิดผิดเถียงกันเล็กน้อย แต่ว่ามันก็เออมาคิดเบิ่งว่า ตอนที่ยังบ่แต่งงานแล้วเราก็บ่ได้เสียใจหั้นนะแบบนี้ ก็เลยว่ามาคิดว่า
อ๋อ
เออ เสียใจแบบเล็กๆน้อยๆหั้นนะแต่ก็
อ๋อแบบเราเรามาคิดก่อนที่ว่าจะแต่งงานแล้วมาแต่งงานแม่นบ่
โดย
ที่ว่ามาคบกับบ่าวแม็กอันแต่งงานแล้วก็บางครั้งคราวเราเลยเราเลยคิดน้อยใจบางน้อยจุดน้อยหนึ่ง
โดย
เครียดๆแหน่หน่อยหนึ่งว่าซั่นซะเนาะก็ก็คือน้องน้องเว้าหั้นแหละว่าอันว่าจั่งใดว่าชีวิตคู่เนาะมันก็อาจจะมีกระทบกระทั่ง
โดย โดย โดย
ที่ว่าเราก็ให้ให้เสียใจเล็กๆน้อยๆซื่อๆแม่นบ่แล้วเขาเจ้าแคปไปบ่หรือว่าไงบ่
โดย เขาเจ้าแคปไป
อา
บางบางบางทีเขาเจ้าแคปไปก็หลาย เขาเจ้าแคปไป
อืม
บางทีเขาเจ้าก็สร้างเพจปลอมก็หลาย ไปเอาลงแบบเพจจริงก็หลายแบบเพจปลอมนี่มีแต่เอาลงแต่คลิปคลิปเฮาตลอดเลย
อ๋อลักษณะเขาโหลดไปลงเป็นตังตังเป็น
โดย โดยบางบางทีก็โหลดโหลดเอาแล้วก็ไปไลฟ์สดทางคอมเลยหั้นนะ
อืมเขาโหลดเอาแล้วเขาไปไลฟ์สดเฟซปลอมอืม
โดย โดย
อ่าตอนนี้สิถามสุดท้ายนี้อยากรู้ว่าสาวพรไปเฮ็ดหยังมาคือว่าตุ้ยพี่ดีงามแท้ไปกินหยังมาบอกเคล็ดลับได้บ่
แบบ ตอนนี้หั้นนะรู้สึกว่าสาวพรเปลี่ยนไปรู้สึกว่าเออรู้สึกว่าตุ้ยพี่ดึงบ่เอิ้นว่าตุ้ยซะตุ้ยคือสิน่ากลัวแต่ว่าอวบขึ้นมาเนาะมีและผิวก็มีน้ำมีนวลอืมมีตัวช่วยอิหยังบ่
โดย โดย โดยก็ได้ลองได้ได้ลองยา
อืม
ยายาอ้วน
เอ่อตัวนี้บ่
โดยก็เราได้กินมื้อนั้นก็เราได้กินกินไปแล้วมื้อที่ให้เมื่อเอาเมื่อไลฟ์สดเราก็ได้กินไป
อ๋อ อ๋อ อ๋อวิตามินเนตาบีนี้ได้ลองตัวนี้เนาะ
โดยโดย
บ่แม่ก็กินแม่นบ่
โดยกินคือกัน
อ๋อ ที่ว่าได้ลองเนตาบีนี้แล้วรู้สึกว่าจั่งใดอ่ากินข้าวแซ่บขึ้นบ่
โดย กินข้าวแซ่บแล้วก็นอนนอนหลับสบาย
โอ
มีแต่อยากนอน
้ โดยโดยอันนี้มันในนามอันตัวนี้มันเขาเอิ้นว่าวิตามินเนตาบีเนาะหลายหลายคนก็ตุ้ยอืมเอิ้นว่าบ่ตุ้ยซะเอิ้นอวบอวบมีน้ำมีนวลขึ้นเนาะ
ก็ โดย โดยกินแล้วก็ <laughs> โดยแม่น
แล้วก็ตัวใหม่นี่ก็จะเป็นตัวนี้เอ่อเนตาซีเดี๋ยวจะฝากให้สาวพรไปลองกินเบิ่งเนาะอันนี้แหละน้ำน้ำนี่แหละเป็นน้ำคอลลาเจน
โดย โคลิ
ລອງຊີມເບິ່ງໄດ້
คล้ายๆคือน้ำส้มหั้นแหละแต่ว่าเขาเอิ้นว่าคอลลาเจนเนาะมันเป็นคอลลาเจนแทนเกลือแร่ได้อืมแทนเราไปออกกำลังกายบ่ขาดวิตามินซีขาดเกลือแร่มันแทนได้
โดย โดยเรา โดยเราเราเมื่อยก็กินได้เนาะ
โดยอีกคำถามหนึ่งบ่แม่กันอายุจักปี
ก็อายุก็เท่าๆกันนี่แหละ
อ๋อซ้ำๆกัน
โดย
ซ้ำๆกันแล้วแล้วเราอยู่อยู่บ้านไหนเมืองไหน
อยู่ดงเห็น
ดงเห็น
เมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตคือกันแต่ว่า อยู่แบบ
เมืองเมืองเดียวกันแต่
เมืองเมืองเดียวกันแต่ว่าคนละบ้าน แต่บ้านเราไปหาบ้านอันสะพรก็
กะ
สิบสองหลัก
สิบสองหลักบ่ไกลเนาะประมาณนั้นแต่ว่าความรักนี่ถือว่าไปได้สบายทางนั้นเนาะ
โดย โดย
<laughs> ตอนตอนเราจีบทำอีกอะเราเที่ยวไปหาดูบ่
โดย
อ่าถือว่าสุดท้ายนี้ก็คือสิบ่มีแล้วเนาะคำถามเราก็ถามถามวนมาแล้วจุดประสงค์หลักก็คือลมมื้อนี้มันอยากรู้ที่ไปที่มาของสาวพรว่า
โดย โดย
เป็นหยังคนจึงมาติดตาม
โดย
แล้วก็มีผลงานหยังแหน่เนาะสุดท้ายนี้
โดย
อยากให้สาวพรฝากว่าอ่าทุกคนที่ว่าติดตามอยู่บางเทื่อก็ยังบ่รู้ว่า Facebook แท้ของสาวพรแม่นอันใด TikTok อันใดหรือว่า YouTube อันใดแม่นสามารถฝากได้เลยชื่อว่าจั่งใด
โดย
Facebook
โดย สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก Facebook กะชื่อ Facebook พรพรพิลาไวหรือว่า YouTube กะพรพรพิลาไวคือกันจะพิมพ์เป็นตัวไทยหรือว่าตัวภาษาอังกฤษก็ได้
โดย
Facebook หรือว่าเพจกะพรพรคือกัน
โดย
จะขอฝากว่า คนติดตามกะสี่แสนคันเข้าไปเบิ่งคนติดตามสี่แสนเลยแม่นเฟซซับ ເຟສບຸກສາວພອນ ຈິງ
อ๋อ เฟซแท้มันมีประมาณสี่แสนกว่าคนเนาะที่เขาเบิ่ง
ໆ ໂດຍ
อ่า เดี๋ยวเอาขึ้นให้อยู่นี่เนาะ เดี๋ยวให้ อ่า ทีมงานเอาขึ้นให้อยู่นี่เฟซแท้เนาะ แล้วเขาติดตามแล้ว
ໂດຍ
YouTube ก็สามารถพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้เนาะ
ໂດຍ
แล้ว TikTok ได้มีบ่
ຫຼືວ່າ TikTok ກໍມີ TikTok ກໍ
ชื่อชื่อว่าจังได TikTok
ກໍຊື່ພອນພອນຄືກັນ TikTok
อ่าชื่อพรพรพี่ไดไวอ่าสุดท้ายนี่แม่นเฮาก็จะขอลาคำลงไปทำนี่เนาะก็หากจะมีคำถามใดที่ว่าหลายๆคนหลายๆ
ໂດຍ
เอฟ ซี ที่อยากถามมาเฮาก็เดี๋ยวจะฝากไว้ในไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดที่ว่าสาวพรก็ช่วงนี้ก็มาทำงานอยู่เวียงจันทน์เนาะ
ໂດຍ ໂດຍ
ก็อาจจะได้หลายๆคนที่ว่าจ้างไปหรือว่าเชิญไปรีวิวสินค้านั้นนี่คนก็อาจจะถามหลายคำถามแล้ว
ໂດຍ ໂດຍ
ก็หา เอฟ ซี ใดที่ว่าอยากคำถามเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้เนาะเดี๋ยวเขาจะตอบคอมเมนต์เอาเนาะถ้าว่าคำถามใดที่ยังบ่ได้ถามให้เนาะคลิปนี้เนาะหรือว่าเทปนี้เนาะเราขอจบขอลาไปเพียงเท่านี้ขอขอบใจสาวพรหลายๆเด้อ
ໂດຍ ໂດຍ
ขอบใจเอ
ຂອບໃຈ
มื้อหน้าไปยาวซำเหนือได้เด้อ
ໂດຍ
ยังบ่ได้ไปบ่ซำเหนือ
ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປ
เอ่อฮอมหน้าเนาะ
ໂດຍ ຮອບໜ້າຊິໄປ
ปกติมันได้ติดตามไต้บ้านบ่รู้จัก
ໂດຍ
อ๋อเบิ่งเบิ่งติดเบิ่งทางไต้บ้านนำบ่
ໂດຍ ເບິ່ງ
เอ่อ
ເບິ່ງ ເບິ່ງຕະຫຼອດ
เบิ่งตลอด
ເພາະ ວ່າມັກເບິ່ງ
โอ้สาวพรก็เบิ่งส่งเอา <laughs> อ่าขอบใจเนาะเดี๋ยวอ่าซีรีส์ไว้ซำเหนือเราจะมีภาคสามแล้ว
ໂດຍ ອໍ ໂດຍ ໂດຍ
ถ้ามีโอกาสสาวพรเฮ็ดหนังสั้นของสาวพรเฮ็ดเพลงไปแล้วนั่นเชิญมามาร่วมมาลิ้นนำจักตอนหนึ่งแหน่เด้อ
ໂດຍ ໂດຍ
อ่าโอเคเนาะเพื่อบางเทื่อคันว่าสาวพรว่างอาจจะได้เห็นอยู่ในซีรีส์นำเนาะ
ໂດຍ
โอเค ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
TaibanProduction สรรสร้างสื่อสังคมในออนไลน์ TaibanProduction ทุกคนมีความสุขได้ติดตาม TaibanProduction สรรสร้างสื่อสังคมในออนไลน์ TaibanProduction ก็ติดตาม TaibanProduction ຂອບໃຈທີ່ຕິດຕາມ TaibanProduction.